หากฮอดเอามา
สบายดี
อ๋อไม่ได้โชว์ผลงานเฮิงหรือบ่ห้ำนี่
สบายดี ออกมาถึงเฮาโยเฮาคุบเอาเลย
ปลุง โอ้ย เฮ็ดแนวนี้ก็เฮ็ด หมู่ห้ามาอยู่ฟ้านี้ทุกคน
มาอันนี้เลย สอดๆอยู่แต่พีเลยหมู่มาอยู่แต่ป้าผม
อ๋อมันไว
ที่ว่าปืนยหายโอ้ไปแล้วเนาะแล้วก็ ทิ้มปืนใช่
มันเหลนมาแนวนั้นเผยออกมาแนวนั้น
กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
เฮ็ดแล้วจึงมาน้ำบักอันนี้
วันนี้เฮาก็มาจัดทีมงานไล่หมู่ทุกคนเลย
บ่
จะผ่านใหญ่เพิ่นหากฮอดเอามา
สบายดี
อ๋อไม่ได้โชว์ผลงานเฮิงหรือวะช่วงนี้นะ
ไม่ได้โซ่เฮิงเลย
บางๆเลยเนาะ
มันข่าวไป
<laughs> มาโฮมทีมงานกันทุกคนเลย นี่บ่หำนี่
สบายดี
ถ้าเขาว่าผู้ไทยกับบ่มานบ่ท่อนแล้วก็ทีมงาน มาเพิ่มมีทุกคนเลย พอดี เขาบ่มาน มา คือฮอดโฮยนี่แหละทุกคนเลยถ้าเอาเขาก่อนนะเพราะว่า มันพอดีเลยคนนี่ไหลๆเบื้องนี้จะว่าอ้อมเลยทุกคนเพราะว่ามัน บริกว้างไปแล้วบริกว้างไปเลยนะขอแต่หมูบ่ย้ายบ่อนทุกคนเลยถ้ามันนอนอยู่ในยุบมันเสียโอคักเลยทุกคนเลย
อยู่มันเก่าเคยได้เนาะ
หมดแล้วมันนี่
โยมีเมนโทยโมนจะเอาผม
<laughs> บักนี่ก็มา
นี่ ตัวเอกเลยนี่ถ้าเบิ่งเสียงเฮาอัน
เฮาอะไรนี่ก็
ว้าลองมันก่อนนี้นะ
หน้าบักนี่คือท่าลีนเนี่ยทุกคนแต่ไล่มันได้มานี่นะ
เจ้าโอมอมาบ่ เฮาไป
เหลนมานำเฮ้ยมันโย
มา
กายเฮาตู้แล้วมา
ท่าเขาบอกผู้ไทยทุกคน
ตั้งเยอะหอ
นี่มาอยู่นะ
คืนนี้นะ โอ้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 หมางพื้นหมางพื้นอย่าลง หนองกระบงอย่าลงกันน้ำโบตาเห็นว่า แมบเดียวโค้งอ่ะฮั่นน่ะ
พาทุกคนไป เดี๋ยวพาทีมงานเฮาก่อนนะทุกคน พอต้องหมูกระโดดเลยนะ ห้องไม่เสียนะ โอ้ยนี่เนี่ยนะ พอโทษนี้นะ โอ้ยทุกคนเอ้ยหมูดุดเลยนะ แต่อยู่ทุกคน น้อย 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 ไปพระพูนะ เอาเลยทุกคนเลย เอาเลยทุกคน ไปรู้ วิทแล้วทุกคนวิทแล้ว หมูผ้า เพื่อนเลย ป้าผมขาดคิด หมูอยู่นี่ ว่างผ่านพิษทุกคนเฮ้ย เฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ด หมูห้ามมาอยู่ฟ้านี้ทุกคน ไอ้อุ่นทุกคนโอ้ยหมูนะ บ่แล้วหมูนะวิทบ่ฮะ เห็นบ่ห้อยมันนะซะ มันวิทแล้วสบายเชียว โอ้ยทุกคน ไล่หมูไปแล้ว อุ่นรถเฮาหน่อยหนึ่ง โอ้ยพานใหญ่เพิ่นแล้วเลยไป ทุกคนหมูปีนขึ้นด่านทุกคนเลย โอ้ย ทุกคนเลย มาพอดีสอดกันละได้ผ่านผ้า
เอาสบายดี
อ๋อบ่หมูนะอ๋อชั่วโมงเลยนะ
อ๋อมาเชิญทางชุมเฮาแล้วอ๋อมาเชิญทางพันสิน
เออไม่แม่นเจ้าวะ
อ๋อมาเชิญพานนกน้อยบ่ได้มันบ่อ้อมาอ้อมาทางเฮาโยเฮาคุบเอาเลย <laughs> กระโดดกดคอแล้วเลย
เออ เจอผ่านสิน
ผ่านสิน
โอ
ห้มู่สามชอบปลาย
จะ
ใหญ่เท่าใดบักเถิกเบิ่งหั่นนะ
โอ้ยมันคบกันไม่ตะมู เทิกจะหมดไหลคบกันโอ้ยฟังเสียงมันลุกกะคืออยู่ติคอยก็กายลงไปเสียงมันลุกกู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 
นามาแล้วเด้ มาแล้วเพิ่นลืมเก็บ้
โอ ลืมแก๊ป
ลืมเก็บ
โอ้ลืมติดแก๊ป
แล้วเฮาผัดบ่มีพี่เหลือเฮาน่ะมาเอาของมาเพิ่งของทักษิณ
อ๋อ
บ่เลยล่ะ หมู่มามันจักไรเฮ็ดอ้อนคอโยบแล้วมื้อนี้นะ <laughs> ได้แต่ฟังเสียงมันซื่อ
แล้วซาดสิ โอ้ทุกคนเลย แล้วซาดนะ บ่ได้โต สมมันกับไพ่ปืนล่มนั่นแหละ มันไปฮอดชิเลอร์ชินนะ ฮะ เห็นกระโตข้างในปะ
โอ้เนี่ยกกนี่อยู่นี่
ว่าเมากระโตนอยู่ใหญ่ปะ
ในกระจอยก้นตั้งกระเด้กระเด้
ว้า
จับไล่เอ็ดปีบงง
เออ แล้วซาดทุกคนในพานสินหมูอ้อไปเซอร์นะมันลืมแก๊ปทุกคนลืมแก๊ปแต่เฮิร์นวะ
เออลืมแต่เฮิรน
มาแล้วว่าจะไปเอาน้ำที่เฮา
ไปพอดีมาไล่ออกมาเชื่อ
ที่เฮาก็มีคาดคิดว่ามันสิอยู่เบิ้งทางนี้
มันอยู่บอลเลอร์มันอยู่นะฮะ
อยู่ไหเขามีหืนเด้เฮ้ย ไหตัวเพิ่นอยู่นี่เด้
เออ บอลเตอร์ยาบอลข้างหายอันคำฮือมันมียุบเลยนะฮะ
อันทางมันบ่ได้กระโตหองโตไหเขามีหืนนั่นเลยมันอยู่นะ หองมันอยู่ทหารแล้วแต่เฮาน่ะผ้าหองนั่นลงไปแล้ว ผ้าลงไป แล้วก็เขาบ่อมก็ลงทางนี้ บูนึกสิ่งปลูกกิ่งมันลุกนะ ดังนะเออเราเล่งยายกันตามห้อยเท่านั้น
แจ็คกี้มากครับ
คิดว่ามันสิโปรเปเท่านะเออ เห็นนะ
แจ็คกี้ได้ไปน้ำมาต้นตามไปน้ำหมูต้นไก่หน้าห้อง น้ำโคลิบไป
สาธิตตัวนี้ด้วยในเริ่มหมูมานะฮะ
อ๋อกินมัสลีอยู่ยางตามหลังเด็ก
กินไปทะเลเยอะ
เออยางตามหลังเด็กก็ผ่านผ้าไอ้เลย
กระโตนกระโตนมาโลด
แฮนมัสลีอยู่แล้วก็ แงกมาอย่างนี้เลย สอดๆอยู่แต่พีเลยหมูมาอยู่แต่ป้าผม
อ๋อมันไวเด้โน่มูเชงอูอู้มาเนี่ยเงียกอยู่พี่บอกเสียมันไปเชง
โยกเข้ากับเขา
หมูน่ะทุดไปแล้ว
เอ้าหมูได้เลยบ่พาวบ้านแล้วก็ ปกปีก
กุ้นเลย
แนวมันแน่
ทำไมนะเชอะ
เสียงมาก็เสียงหมูมันอยู่ไกลกันระดับ 100 เมตร
แต่ละยิ่งงามเนาะบ่ได้ไหวบ่มันแล่นออกมานะ
บ่ได้ชัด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 มา
มันไม่ได้ ทันนะ
มันแล่นลิ้นนะ มันนั้นเนี่ยมันเป็นแล้วเนี่ยมันกะจังหวะคน
แม่นั้นเสิร์ชป้าเพกยอมเยี่ยมเหรอเห็นกระโตมาคักมัน
ว้า เสียดายเด้เนาะ
พันสินแจ้งเกิดเลยที่มันปืนยายโอ้ไปแล้วเนาะแล้วก็ ทิมปืนใช่
<laughs> ไม่ไล่เนาะ ฟานสินยังมีแจ้งเกิดทุกคนเลยเลิกถึงมันแจ้งเกิดแล้ว
หมดลาย
หมูตัวแรกในชีวิตแล้วเลย
หายพี่เจ้า ลืมกับแก้วมาแต่บ้านหรือว่าจะไปอ่านทุกโต๊ะ
เนาะสะพานใหญ่นี่
ถึงมา
สะพานใหญ่ทุกคนนะ พานอมเบาคนบ้า
ฟังเสียงโซเล่กันนี่แหละทุกคนเลย
ตรงมันมานเนาะ
มันเพราะแล้วมันมีเวลา
มานอยู่ว่า
บอกไงเลยเนาะ เล่นกระลึกกระลึกเอามา
เป็นเรื่องจังไปกลายเป็น
เขาลืมแก๊บมาแต่บ้านมาว่าจะไปเอาแก๊บนั่นตีเฮาแล้วฮอดตีเฮาซ้ำหมูพเลนมาเชื่อเขาแล้ว
มันออกมาช่วยชุมเฮาแรงสิ่งฝึกสิ่งลึกออกมา บ่มีแก๊ป
เฮ็ดบ่เป็นหยัง
มาอาศัย โรงเรียนพันถิ่นพันถิ่นพาลืมแก๊ปมันก็เป็นอันลืมหมดแล้วแหละพุ่น
<laughs>
โน
มันใหญ่
เห็นมันก็โตมั้ย
ครับ
โอ้ยคนบอกอ๋อฮอดสามฮอดสี่โตแล้วหมดแล้วหมูคบกันนะ
เป็นในป่าเพกมันยมมันเนี่ยมันเลนมาแต่ไกลมันก็เห็นบางด่านก็ตุ่มตุ่มมา
ฮะ
เฮาน่ะบ่เห็นเฮาน่ะมันบางป่าเพกอันมันหยุ่มอยู่เด้อเตอกุกบกเฮา
ฮะ
ก็เสียดาย
ฟังเขาเว้าฮอดสี่แล้วหมดแล้วหมูคบกันมือเสาร์นี้นะ หมูใหญ่จะหมดมั้ย
เลนมาไหนอมหน้าฐานทักษิณนี่หมู่กายบัดมันเลนมันน่ะหมู่อ้อมาแต่ทักษิณนั่นนี่เลยกายทักษิณอ้อมันเลนมาแนวนั้นเผยออกมานั่น
แต่กระจุย โอ้มันห้ามลงพุทธภูห้ามฟ้าโห้ยแล้วห้ามฟ้าโห้ยพูดแล้วตาของมาว่าโห้ยพุ่นโห้ยบินพู
เฮาเราไปพุ่นก่ายโห้ยนี่เพิ่นไปผมไม่ได้ยินเสียง
ก่อยมาแล้วหมู มันมีเห็นห้ามมันดอนห้ามแล้วทาง
ถือมาไลนะมันบ่อยู่จักดีแถวนี้นะ มันรับสามดงพุ่นมา
เป็นอันคือยามฝนแค่นำไปไปรอด
หมูชูเซิงเฮ้ยมีแต่ทก
อันนี้ยามแล้งบ่เห็น
ต้นโตนทั้งนั้นแหละ
เอ้ากัดกันเลย
สิดอยดี
มาจากเจ้านี่นะ
ลาย
สามสี่เจ้าผู้บ่
เป็นไปได้แล้วมุมเฮ้ย
มาบ้าผู้ไทยอีก
เบิ่งหอนเนาะ
บ้าผู้ไทยแล้วก็พันม่อนอีกแล้วก็พันโอมเนาะพันหำบ่ เฮ้ยพันหำก็มีประมาณ
ลังมาเบาใช่
มาสี่เจ้า
ไปหาโหทั้งเลยต่อบานนี่
โตมา สี่ห้าห้าโตหก
เจ้าซัดปืนเชื่อเลย
หกโต
มันนั้นแล้วทีมปืน
เจ็ดนี่ก็ให้เด้
เชิญ
อ่ะกินห้องท้องก่อน
เสื้อ กับปืนล่มเสื้อกับลูกปืนล่มเลย
เอาเชื่อให้น้ำกินนะ
ตั้งแต่ห้าก้อนนี่แหละเขามาเราอ้อป้าไว้
ใส่ปืนทักษิณมาอยู่ไปว่ามีแต่น้ำทั้งเนื้อเต็มกระลาด
ลืมแก๊ปทุกคนสว่างนะ
โอ้ย พาเดียวพัด
บ่ได้ทุกคนบ่มีลาย
มาแล้วก็หนังประกอบอยู่นี่
พัดแล้วยัดแล้วผมมีดอกเก็บป่ะเนี่ยไปเอาน้ำเขาเบาเธอดี
ฟานแต่ละคนก็อ่ะฟันพอได้ห้องท้องห้อง ท้าไปก่อนทุกคนเลยมัน
โต50บ่เฮ้ย
ยังบ่ได้
เขาเฮ้ยแสนหนึ่ง
ใช่นะ
ยังมัน
อี ข่าวได้ อีข่าวลูกอีข่าวได้
ยังบ่ได้อันนั้นทุกคนเลย
โตแต่ตัวแมน
ยังบ่ได้ซอยจุนะ
จอกอยู่ในพันเลย
ว่าสิไปเล่เบิ่งอีกทุกคนเลยไป ว่าสิพากันไปเบิ่งอีกก่อนทุกคน
มันจะรู้หมา
ไปทุกคน ลัดหมูกะบ่ได้ทุกคน เข้ามาในรอบสองนะ หมู ไปทำอีทนี้พ่อแต่ย้างไปฮอดบอนมันนี่ มาไล่แล้วนะ ไล่แหละปุดอ้อใส่พันสิน พันสินแหละ อาวุธบ่ได้ใส่แก๊ปทุกคนบัดนี้นะ แล้วซาดนะบ่ได้นะ ทีมงานก็สิสมอยแล้วจะเข้าย่าแล้วบ่ โอ้ย อันนี้จะเป็นทุกคนเออ ที่โลกกลับใส่ทีมงานพุ่นละ ทุกคน คือเฮากะมาแต่โฮหมู่เลยทุกคนเลย ตอนมาแหละบ่ได้ถ่ายเบิ่งทุกคนมันการทุกคนไปโฮหมู่กะพอดีหมู่ปุดอ้อเสื้อผ้านสินนะ หมูป่าสี่โตนะอ้อเสื้อผ้านสิน และเพิ่นอาวุธบ่ได้ใส่แก๊ปทุกคนก็เลยซับบ่แตะนะ บ่ได้ซับซ้ำเดี๋ยวมื้อนี้เอาเปิดมาแต่งมาให้ลูกสาวนะ เฮ้ยลูก โอ้โห เอา กินนะ เอาไปเลยเอา กินบ่เปิ้ลมักแตงนี่ เอามีแต่เปิ้ลมาแต่งนะเฮ้ย เอา มีแต่มักแตงได้เอา นี่เอานี่กินเอา โอ้ย